ปิดท้ายกันที่เรื่องของรถที่หลายๆคนบอกว่ายี่ห้อนี้แหละยี่ห้อในดวงใจ BMW Millennium Auto Hatyai เขาจัดกิจกรรมเปิดตัวคุณผู้ชม YouTube MGC หาดใหญ่เพื่อจะเชื่อมโยงเรื่องราวของรถที่เป็นไลฟ์สไตล์เทคโนโลยีเข้าด้วยกันพร้อมทั้งมีการ test ระบบที่เรียกว่าระบบ Remote Control Parking ระบบช่วยนำรถเข้าที่จอดอัตโนมัติโดยไม่จำเป็นต้องมีผู้ขับขี่อยู่ภายในรถค่ะเป็นยังไงไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ เมื่อวันที่ 7 มีนาคมค่ะไปที่โชว์รูม BMW Millennium Auto Hatyai เขาจัดกิจกรรมเปิดตัว YouTube MGC หาดใหญ่ค่ะโดยนายพรชัยลีลาเกียรติไพบูลย์ผู้จัดการทั่วไปของ Millennium Auto เปิดเผยบอกว่า MGC หาดใหญ่เป็นแพลตฟอร์มใหม่ล่าสุดค่ะที่เปิดมาเพื่อเชื่อมโยงเรื่องราวของรถไลฟ์สไตล์เทคโนโลยีเข้าด้วยกันแล้วก็อัปเดตข่าวสารกิจกรรมไว้ในแพลตฟอร์มเดียวกันเพราะว่าเราไม่ใช่แค่ขายรถเพียงอย่างเดียวโดยจะมีกิจกรรมของรถแบรนด์ต่างๆที่มีอยู่นะที่ MGC Auto ด้วยนะคะมาในแพลตฟอร์มนี้ให้ประชาชนทั่วไปเข้าถึงได้ง่ายค่ะแล้วก็เพื่อเป็นการฉลองครบรอบ 25 ปี MGC Asia สาขาหาดใหญ่ยังคงสโลแกนค่ะออกรถกับเราไม่เหงาแน่นอนก็อยากขอเชิญชวนให้ทุกท่านเข้าไปกดติดตามกันเยอะๆล่ะค่ะ พร้อมกันนี้ได้มีการสาธิต BMW iX Drive นะคะที่มีไฮไลท์ ฟีเจอร์ที่น่าสนใจก็คือระบบ Remote Control Parking ระบบช่วยนำรถเข้าที่จอดอัตโนมัติโดยไม่จำเป็นต้องมีผู้ขับขี่อยู่ภายในรถค่ะซึ่งก็มี ในรถที่มีระบบ Parking นะคะเพื่อช่วยในเรื่องของความสะดวกสบายเมื่อนำรถเข้าจอดในที่แคบแล้วก็สามารถนำรถออกจากที่จอดได้เช่นเดียวกันทำงานผ่านแอปพลิเคชัน My BMW ในสมาร์ทโฟนได้อย่างง่ายดายนี่แหละค่ะ มีทุกอย่างคุณผู้ชมสามารถจะเข้าจอดแบบที่ผ่าน แบบนี้แพลตฟอร์มในสมาร์ทโฟนได้เลยพร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษมอเตอร์โชว์ 2025 ก่อนใคร และก็พิเศษสุดที่สาขาหาดใหญ่ได้ยกทัพ BMW 5 รุ่นเด็ดๆมาให้พี่น้องชาวหาดใหญ่และพื้นที่ใกล้เคียงได้ทดลองขับกันคุณผู้ชมต้องบอกว่าเปิดตัว 5 รุ่นเด็ดแล้วก็ราคานี่หลายๆคนบอกว่าราคาแบบนี้ก็น่าจะสามารถที่จะออกรถกันได้ไม่ยากนะคะ เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปวันที่ 7 ถึง 13 มีนาคมเท่านั้นสำหรับรถแต่ละรุ่นที่บอกแล้วว่าเป็น 5 รุ่นเด็ดของ BMW ค่ะใครสนใจก็สามารถติดตามได้ช่อง YouTube MGC หาดใหญ่เรียกว่าสามารถไปทำการ ดูกันก่อนไปทำความรู้จักกันก่อนเข้าถึงง่ายกับทุกท่านเพราะว่าที่นี่คือที่ของทุกคนเชื่อมโยงความรู้สึกของรถกับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตและประสบการณ์กับเทคโนโลยีของคุณได้แบบง่ายๆไม่ยากนะคะใครที่สนใจต้องลองคุณผู้ชมดูอย่างนี้อาจจะไม่รู้ว่ามันเหมาะกับเราหรือเปล่าคุณผู้ชมจะต้องไป ลองขับขี่ดูก่อนไปนั่งดูก่อนเอ๊ะมันใช่ไหมมันคือไลฟ์สไตล์ของเราไหมเพราะว่ามีถึง5รุ่นให้คุณผู้ชมได้ ทดลองขับขี่แล้วก็ได้ไปชมกันรวมถึงในเรื่องของมีการเรียกว่ามีแพลตฟอร์มที่สามารถจะจอดได้ง่ายโดยที่คุณไม่ต้องอยู่ในรถด้วยอันนี้น่าสนใจเนาะเรียกว่าเดี๋ยวนี้นวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาในบ้านเราเยอะจริงๆโดยเฉพาะของ BMW คุณผู้ชมก็สามารถจะเข้าไปทดลองขับขี่ไปสอบถามข้อมูลต่างๆกันก่อนได้นะคะ